เพื่อไทยบางท่านหลายๆท่านนะฮะบอกว่าถ้าเอาลงท้องถิ่นเนี่ยมันจะไปผิด144หรือเปล่าที่ว่าห้ามสสแปรยติเข้าประโยชน์ส่วนตัวไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเรื่องนี้คุณปกรณ์วุฒิก่อนฮะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ฮะ
เช่น144เนี่ยนะครับที่ผมคิดว่า เราต้องพูดให้ชัดกันว่ารัฐธรรมนูญ144เนี่ยไม่ได้เพิ่งโผล่มาใน60นะครับ
ครับ
เนื้อหาเดียวกันเนี่ยมันอยู่ในรัฐธรรมนูญ40มาตรา180แล้วก็รัฐธรรมนูญ50มาตรา168ซึ่งถ้าไปดูเนี่ยมีนักการเมืองอาวุโสท่านหนึ่งก็โพสต์เอาไว้ว่า ปกติกรรมาธิการไม่ได้โยกไปงบกลาง ทำไมอยู่ๆถึงมากลัวมาตรานี้กันปีนี้หรือโอเคถ้าจะพูดกันแบบแฟร์ๆเนี่ยสิ่งนี้ที่ผมสัมผัสได้ใน2ปีที่นั่งกรรมาธิการงบมา2ปีล่าสุดเนี่ยบรรยากาศเมื่อมีคนพูดถึงมาตรา144เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันเหมือนคนพูดถึงลอร์ดโวลเดอมอร์ขึ้นมาในฮอกวอตส์
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
บรรยากาศ จะปกคลุมไปด้วยความกลัวแล้วมันสามารถเปลี่ยนโหวตของกรรมาธิการบางส่วนได้ในทันทีครับคือผมคิดว่าทั้งที่หลายๆท่านก็เป็นสสที่อาวุโสแล้วก็อยู่มานานนึกออกไหมมันอยู่ในกับในเนื้อหารัฐธรรมนูญเนี้ยมันนานมากแล้ว
ครับ
ผมเข้าใจได้เลยคือเขาไม่ได้กลัวขัดรัฐธรรมนูญเขากลัวศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม อืม
แต่ผมต้องย้อนกลับไปแบบนี้ว่าเอาแค่ปี64ที่ผ่านมาครับ ปี64ที่ผ่านมาเราแปลงบไปชดเชยภาษีที่ดินซึ่งเขาขอมาในเล่มเราแปลงบไปสาธารณสุขซึ่งเขาขอมาในเล่ม
ครับ
เหมือนกับที่ทางพรรคก้าวไกลเสนอปีนี้ทุกประการทุกรายการที่เราเสนอขอมาในเล่ม
อืม
เราไม่ได้อยู่ดีๆเสนอเองแล้วก็
ครับ อืม
ปีที่แล้วไม่ได้แปลเข้างบกลางเลยแม้แต่บาทเดียวถ้าเราไปดูตั้งแต่ปี61 62เนี่ยตอนที่เป็นสนชเนี่ยก็แปลเข้างบกลางแค่บางส่วนเท่านั้น63 64พอเป็นสภาผู้แทนเนี่ยไม่มีการแปลเข้างบกลางเลยแล้วก็แปลเข้าหลายๆรายการท้องถิ่นปีที่แล้วก็แปล
ครับ อืม
ครับซึ่งอันนี้ผมก็ต้องนั่งนึกว่าเอ๊ะแล้วมันจะผิด144ตอนไหน
อืม ทำไมปีนี้มันถึงเป็นแบบนี้ขึ้นมา ใช่ไหมฮะทีนี้ต้องถามทางคุณวรวัฒน์ครับว่าประเด็นเดียวกันเลยฮะทางเพื่อไทยหรือว่าคุณวรวัฒน์คิดเห็นยังไงฮะ
ใช่
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้เกรงกลัวมาตรา 144 เพราะเราเชื่อมั่นว่า
อืม
เราไม่ไปมีส่วนได้เสียทางตรงและทางอ้อม
ครับ
จริงอยู่ครับ ในเล่มแปรยติที่ครม.ส่งเข้ามาโดยสำนักงบประมาณเป็นคนคัดเลือกนั้นนะ เราพูดอยู่ครับว่ามันมีบางส่วนครับ
อืม
ที่นำเสนอเข้ามาแล้วเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงเพราะมีพื้นที่ ซึ่งอาจจะมีส่วนได้เสียได้ แต่ในเกี่ยวกับกองทุนเป็นสปสช.ก็ดีท้องถิ่นก็ดีเนี่ย
ครับ
เราคิดว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ เอาไปเราไม่ได้ห่วงครับแต่
อืม
สถานการณ์โควิดปีนี้กับปีที่ผ่านมาไม่เหมือนกัน
ครับ
ในปีที่แล้วเนี่ยโควิดไม่ได้รุนแรงครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้องให้ครับ
อืม
แต่ในสถานการณ์ปีนี้ครับ ใครจะคิดว่าโควิดไปถึงตรงไหนครับ โควิดปีนี้เราไม่รู้เลยครับว่าโควิดปีนี้ จะทำความเสียหายความเดือดร้อนทำพี่น้องเราติดเชื้อและเสียชีวิตอีกเท่าไหร่
ครับ
เหตุการณ์ปีนี้กับปีที่ผ่านมาไม่เหมือนกันเลยนะครับ
อืม
ถ้าเหตุการณ์ปีนี้เหมือนปีที่แล้วไม่มีทางครับที่เราจะยอมให้ไปที่งบกลางเป็นไปไม่ได้เลย เราอาจจะเห็นด้วยกับทางคุณปกรณ์วุฒิกับพรรคก้าวไกลก็ได้ครับ เอาไปได้ครับไปท้องถิ่นก็ได้ไปประกันสุขภาพก็ได้ไปกองทุนเสมอภาคก็ได้เพราะเราก็เห็นอย่างนี้กันมาตลอดแต่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเราต้องเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจตามสถานการณ์
อืม ครับ
เราจะมาบอกว่าทำไมไม่ทำเหมือนปีที่แล้วล่ะ
อืม
ก็ผมถึงบอกไงครับว่าถ้าปีนี้เราตัดสินใจเหมือนปีที่แล้วเนี่ย เราจะถูกกล่าวหาทันทีเลยครับพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาโควิดเอาอคติเอาความไม่ชอบ
ครับ อืม
เป็นการปิดโอกาสเป็นความ ไม่ให้โอกาส ไม่ให้งบประมาณไปในเรื่องของการแก้ไขเยียวยาพี่น้องประชาชน
ครับ
เราจะถูกกล่าวหาทันทีและตอนนั้นเราจะลุกไม่ขึ้นเลย
อืม
ซึ่งต้องยอมรับนะครับการตัดสินใจนี้เราไม่ใช่ผู้กำหนด
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าเราบอกว่าจะเอาไปตรงนั้นที่กองทุนอื่นได้เนี่ยแล้วมันจะไปไม่ครับ พรรคร่วมรัฐบาลเสียงข้างมากครับเขาเป็นคนกำหนดอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่เราเห็นว่าเราถกเถียงกันหนักครับ
ครับ
ว่ามีความจำเป็นแค่ไหนแล้วถกเถียงกันตลอดครับ จน
อืม
เราก็มองเห็นว่าวันนี้ ในขณะที่เรา อยู่ในกรรมาธิการงบประมาณจนถึงตอนสุดท้ายแม้แต่คนรอบตัวแม้แต่คนที่ทำงานในห้องงบประมาณก็ใกล้กับการติดโควิดมาก มี
ครับ
คนจากสำนักงบประมาณมีคนจากหน่วยงานติดโควิดไป
อืม
แม้แต่กรรมาธิการพรรคเพื่อไทย คุณชัยยาพรหมา ก็อยู่แล้วก็ขอลากรรมาธิการเพราะใกล้กับโควิดมากจึงขอเก็บตัว มันใกล้กับครอบครัวพวกเรามากใกล้กับตัวพวกเรามากตรงนี้ครับ
ครับ อืม
ที่ทำให้เราต้องตัดสินใจว่า จำเป็นต้องแสดงออกครับว่ายังไงเนี่ย
ครับ
เรื่องโควิดเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสนใจและห่วงใยที่สุด
อืม
การตัดสินใจอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
เหตุการณ์ปีที่แล้วกับปีนี้ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงครับ
ครับ อืมอืม
อันนี้ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจครับ
อืมครับ ครับ